นี่ป้าแบมพามาทานข้าวมันไก่นันทารามนะคะ ป้าก้อมนะคะ เจ้านี้ดังมาก
ฉันก็ไม่
ทำมานานแล้วนะคะ
นั่นนะ
แล้วก็ ราคาก็ไม่แพงนะคะอันนี้พิเศษนะคะน่องหนังนะคะ จานละ50 บาทนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ
เราสั่งนั่นไปมันไม่พอใจ
มาทานกันได้นะคะ อยู่ที่
มันมีหา มันกดมา2,000
ซอย 5นะคะอยู่ที่ซอย 5นะคะ
ไม่ซื้อเหล้าก็ไปร้านนี้
อันนี้ก็จะมี ตั้งมาตั้งแต่ 2535 แล้วนะคะ มีราคาธรรมดา 40 บาท พิเศษ 50 บาทนะคะ
ไปเรียกมาหา มาแต่ตัวหัวใจ
อร่อยอร่อยนะคะ มาทานได้นะคะ มีข้าวมันไก่นะคะ
เนี่ยอ๋อมีมันมากูมาแล้ว
มี ไก่จานข้าวเปล่า หมูสะเต๊ะเกี๊ยวทอดมะพร้าวน้ำมันน้ำมะพร้าวน้ำส้มนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆมา
ไม่ใช่โทรมันโทรบอก
ทานกับป้าแบมนะคะ
วันนั้นมันโมโหมากเลย
อร่อยมากๆเลยนะคะอร่อยที่สุดเลยค่ะ
โอ้มันฟืดฟัดขับรถนี่ แค่นี้เหยียบเป็นร้อยอ่ะแต่โอ้โห
สุดยอดเลยนะคะ
ไอ้ห่า
อร่อยจริงๆนะคะ
กูนั่งคอเลยกู
สุดยอดเลยค่ะ
ไม่พูด
แวะมาทานกับป้าแบมนะคะ
ไม่รู้อ่ะ
อร่อยที่สุดในเชียงใหม่ค่ะ
แต่วันนั้นนะผม ตอนโมโหไม่พูดเลยนะ
ข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่นันทารามค่ะ อร่อยค่ะ
งงที่หายไม่รู้อะไรมันจะไอ้เหี้ย
อยู่ที่วัวลายนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถนนวัวลายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ มีเครื่องในมีทุกอย่างเลยนะคะ รับประทานกันได้นะคะ มาเที่ยวเชียงใหม่ก็มาทานข้าวมันไก่นันทารามนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้ป้าแบมด้วยนะคะ อร่อยที่สุดในเชียงใหม่ค่ะ นันทารามนะคะ เก่าแก่ที่สุดในเชียงใหม่เลยค่ะ ร้านข้าวมันไก่นันทารามนะคะ